เหลือเชื่อจริงๆค่ะ ผู้หญิงจีนคนนี้ เธอไม่เคยนอนหลับแม้แต่นาทีเดียวตลอด 40 ปี นี่เป็นเรื่องจริงจากสำนักข่าวต่างประเทศที่รายงานนะคะ มีผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่งเนี่ย เธอไม่เคยนอนหลับเลยตลอด 40 ปี ล่าสุดแพทย์ก็ได้วินิจฉัย แล้วก็บอกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นางหลี่จานอินนะคะ อายุ 45 ปี อยู่ที่มณฑลเหอหนานประเทศจีน เธอบอกว่าเธอไม่ได้นอนหลับเลยแม้แต่นาทีเดียว มา 40 ปีแล้ว โดยความทรงจำสุดท้ายที่เธอเคยนอนหลับเนี่ย เมื่อตอนที่เธออายุ 5-6 ขวบกันเลยทีเดียว สามีของเธอก็ยืนยันว่าเรื่องที่บอกว่าเธอไม่ได้นอนหลับเนี่ย เขาก็เห็นเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นภรรยาของเขาหลับเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืน โดยเฉพาะตอนกลางคืน นางหลี่จะทำงานบ้านอยู่ตลอดเวลา แม้ทางสามีจะพยายามหายานอนหลับมาให้กินแล้ว แต่ก็มันก็ไม่ได้ผลอะไรเลย เรื่องดังกล่าวนะคะทำให้นางหลี่เป็นคนดังของหมู่บ้าน เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยมักจะมาหาแล้วก็เล่นไพ่กับเธอในตอนกลางคืน เพื่ออยากจะพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้นอนหลับจริงหรือไม่ ผลปรากฏว่าเพื่อนบ้านเหล่านั้นนอนหลับไปก่อนเสมอ ในขณะที่นางหลี่ยังตื่นอยู่ตลอดเวลา นางหลี่เผยว่าเธอไปพบแพทย์หลายครั้งแล้ว แต่ไม่มีแพทย์คนไหนวินิจฉัยอาการของเธอได้เลย จนกระทั่งล่าสุด เธอไปพบแพทย์ที่ศูนย์การแพทย์ในกรุงปักกิ่ง ทีมแพทย์ใช้เซ็นเซอร์ระดับสูง ในการตรวจจับการทำงานของร่างกาย เป็นเวลา 48 ชั่วโมงเลยนะคะทำให้พบว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย ร่างกายของนางหลี่เนี่ยมีภาวะนอนหลับเหมือนกัน แต่ไม่ได้นอนแบบปกติทั่วไป ข้อมูลจากคลื่นสมองเนี่ยแสดงให้เห็นว่าร่างกายของนางหลี่เนี่ยเข้าสู่ภาวะหลับเหมือนกับร่างกายปกติ โดยที่ไม่ต้องนอนราบ และดวงตาก็ไม่ได้ปิด แพทย์อธิบายว่านี่เป็นภาวะหลับเมื่อตื่น ซึ่งมีอาการคล้ายกับละเมอเดิน เป็นภาวะที่อวัยวะหลายอย่างในร่างกายยังคงทำงานแม้ในขณะหลับ สอดคล้องกับคำบอกเล่าของสามีที่บอกว่า บางครั้งนางหลี่ก็มีอาการเลื่อนลอย แววตาว่างเปล่า นั่นแสดงว่าเป็นช่วงที่ร่างกายของเธอพักผ่อน หรืออยู่ในภาวะหลับนั่นเอง ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา เพื่อมาพบกันในคลิปต่อไปไม่พลาดนะคะ สวัสดีค่ะ